สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะธันวา ตอนนี้นะพี่เกลไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะไปตามหาพี่เกลกันนะ ตอนนี้นะคะนี่เราอยู่ซอยหน้าหมู่บ้านนะคะกำลังจะไปหน้าหมู่บ้านตรงป้อมยามเนาะ ตรงนู้นมันจะมีสนามเด็กเล่นใช่ไหมลูก เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เกลอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะไปะเดี๋ยวไปดูกัน มาเร็ว ไปตามหาพี่เกลกัน ไปเลยตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเกลลี่จะอยู่ที่สนามเด็กเล่นหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็คือว่าคุณแม่ก็ต้องไปตามหาที่อื่นซอยอื่นนะคะทุกคน โอ้โห พี่เกลลี่ไม่ยอมกลับบ้านเลย ไม่ยอมมาเล่นกับธันวาเลยใช่ไหมครับ ไป ใกล้จะถึงแล้วค่ะ สนามเด็กเล่นอยู่ซ้ายมือของเราธันวาไปเลยลูกไปเลย นี่นะคะ ตอนนี้ถึงสนามเด็กเล่นแล้วแต่ว่าไม่มีเกลลี่นะคะทุกคน นี่เกลลี่ไม่อยู่นะ อันนั้นไม่ใช่เกลลี่นะคะอันนั้นเป็นเพื่อนบ้านเราธันวาพี่เกลลี่ไปไหนอะลูก เอ้า พี่เกลลี่ไม่อยู่อะพี่เกลลี่ไปไหนอะตรงไหน ไม่มี พี่เกลลี่ยังไม่มาที่สนามเด็กเล่นเลยทำยังไงดีอะลูก เดี๋ยวเราไปตามหาพี่เกลกันไหมไปไปซอยอื่นกันเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องธันวานะคะ ขี่รถขาไถคันนี้นะ แต่ว่าเมื่อยแล้วนะ คุณแม่ก็เลยยกมาให้แบกมาให้ธันวาเลยนะธันวาก็วิ่งเดินเล่นไปเลยนะลูกนะอ้าวพี่เกลอยู่ไหนเจอยัง ไปดูซิไปดูซิตอนนี้ก็ยังหาเกลลี่ไม่เจอนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากสนามเด็กเล่นนะไปตรงไปเลยลูกตรงไปเลยเดี๋ยวไปดูอีกว่าพี่เกลอยู่ซอยไหน ซอยไหนครับ คุณแม่แบกแบบหนักมากทุกคนดู นี่ได้หิ้วแบบนี้เลยนะ <laughs> ไปไปดูสิ เฮ้พี่เกลอยู่ไหนเนี่ย ซอยนี้มีหรือเปล่า ซอยนี้ก็ไม่มีนะคะ โล่งโจ้งเลย อันนี้ก็มีพี่ๆเข้ามาเดินเล่นอุ้ยทำมานู่นนู่นนู่นพี่เกลอยู่นู่น วิ่งไปหาพี่เกลแล้ว ไป นู่นค่ะเกลลี่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ซอยนี้ เกลลี่มาซอยสามนั่นเอง เกลลี่ มืดแล้วทำไมไม่กลับบ้าน ไปเล่นกับใครมา ไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหม แล้วทำไมถึงไม่บอกคุณแม่ เนี่ยแม่ไปตามหานู่นสนามเด็กเล่นนู่น แล้วก็ยกอันเนี้ยมาด้วยหนักมาก ไปเข้าบ้านค่ะพามาไปเร็ว โอ้โห สุดท้ายมาซอยนี้นะคะไปทำมาเดินเข้าบ้านเลย น้องๆคนไหนนะคะ ที่เดินออกมาเล่นนอกบ้านหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนที่ที่ไหนนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่บอกผู้ปกครองก่อนนะคะ อย่าออกมาโดยที่เราไม่บอกใครนะ เพราะว่ามันอันตรายมาก และผู้ปกครองพ่อแม่ก็จะเป็นห่วงเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกท่านก่อนให้ท่านรับรู้นะคะ ว่าเราอยู่ที่ไหนไปที่ไหนนะคะ ทุกคน